เรื่องแซ่บๆยังมีเยอะนะครับผม ถ้าอยากรู้ต้องไปดูที่ YouTube วันบันเทิงครับผม อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่ว่ามันจะร้ายหรือมันจะดีจะอยู่เป็น บัดดี้ไปเรื่อยๆแบบ จะได้ไม่ต้องกังวลอยากให้เขาสบายใจลุยไปเต็มที่ล้มเราก็จะล้มด้วยกันแต่ว่าลุกเราก็ลุกไปด้วยกัน
เตยไม่เชื่อคำว่าตลอดไป เพราะว่าแบบสุดท้ายต่างคนต่างก็ต้องจากกัน
อืม
แต่เตยจะทำทุกๆวันที่มันดี
อืม
ที่สุดเท่าที่เตยจะทำได้
ดีมาก
ครับ
ดีมากครับ เป็นความรู้สึกใหม่ครับ คือผมก็ไม่ความรู้สึกใหม่ที่ที่พูดก็คือเหมือน ผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีความรู้สึกแบบเนี้ยเกิดขึ้นใน ในช่วงชีวิตเราก็เล่นแต่ดนตรีอะครับความรักมันก็เป็นของคู่เราอยู่แล้วแหละแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยการที่มาแต่งงานกันมันทำให้มัน มันมีความรู้สึกใหม่เกิดขึ้นในในใจผมอะไรเงี้ยผมก็เลย ยังแบบพยายาม กรองว่ามันคืออะไรนะมันคืออะไรเงี้ยผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แต่ดี
ก็ สำหรับ เมื่อเช้านี้ก็มีแต่ความซาบซึ้งเต็มไปหมดเลย
อืม
กับญาติญาติด้วยกับเพื่อนๆด้วยบางทีเราเราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องความรู้สึกกันเยอะเท่าไหร่จนกระทั่งถึงวัน
อืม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 
สำคัญของของเราอย่างเงี้ยมันเหมือนสื่อสารกัน ได้ด้วยสายตาแล้วก็ความรู้สึกมันมีแต่ความซาบซึ้งเต็มไปหมด
ฮะฮะ
<laughs> เห็นด้วยเหรอคะ
ไม่
<laughs> พี่ปั๊บหน้าเหมือนอมบ๊วยเลยอะ
เออ
<laughs>
เออผมก็ไม่เข้าใจอ่ะเอาผมก็เคยสมมุติว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าผมก็เคยไปร่วมงานแต่งงานของพี่ๆที่ผมเคารพแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขา
อ่า
ร้องไห้ทำไมอ่ะ เฮ้ยพูดจริงๆนะ ว่าทำไมอะไรเงี้ยคือก็ก็รู้ก็คบกันอยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ พอมาวันนี้ผมว่าเออผมก็พอเข้าใจว่ามันคือความรู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ยแต่คือผมเรียบเรียงไม่ถูก ก็คงตื้นตันด้วยแล้วก็รู้สึกขอบคุณครับเป็นเรื่องความขอบคุณที่เหมือนคนที่มาเขาก็ ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยเขามีแต่ความรักอ่ะเราก็ไม่รู้จะ ส่งความรู้สึกนั้นกลับไปยังไงยิ่งขอบคุณขอบคุณขอบคุณเรื่อยๆมันก็รู้สึกแบบ
มันเออ
เออทำไมเรา
อะไร
เขาเรียกว่ามันทำไมเราแบบ โชคดี ที่มีคนเมตตาโชคดีที่มีคนเหมือนคอยแบบสนับสนุนอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ผมสองคนไงอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันดีมากอะไรเงี้ยครับ
จากนางเอกใน MV วันนั้น
ฮ่าใช่ เหมือนเป็น dialogue แบบ <laughs> เป็นเหมือนมี มัน คำถามแบบจบในนั้น ก็ ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ครับ
เขินแล้วนะคะตอนนี้จิกหมอนแล้วค่ะจิก
ก็ พอมานั่งทบทวนดูมันก็เป็นสิ่งที่ เราไม่ได้คาดคาดฝัน แต่ถ้ากลับมาย้อนดูมันก็มีความน่ารักอยู่อะไรเงี้ย ก็ก็ต้องเป็นเขาอะครับ มันเหมือนจังหวะเลยพี่มันคือมันเหมือนว่าเรา ผมถ่ายมิวสิกวิดีโอเสร็จ ผมก็เออก็น่ารักดีก็ทำงานเราทำงานกับนางเอกมิวสิกวิดีโอหลายคนทุกคนก็น่ารัก แต่ก็มีเหตุให้ต้องกลับมาเจอกันอีกแล้วก็โดนบังคับให้ต้องเหมือน เหมือนต้องเอาความรู้สึกมาอยู่ร่วมในจุดเดียวกันอีก ใช่มันก็เลยเหมือนตรงนั้นแหละที่ผมคิดว่า มันก็จบแบบในเรื่องในเรื่องก็คือกลับมาเจอกันมั้งอะไรเงี้ยครับผมมีส่วนในการเลือกด้วยอ่ะเอออย่างงี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราเลือกเองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือทุกคนก็ช่วยกันครับที่ค่ายด้วย หัวหน้าเราด้วยพี่สันเองด้วยอะไรเงี้ยครับคือจังหวะก็คือตอนแรกจะเป็นน้องอีกคนนึง แล้วน้องเขาต้องมีธุระไปต่างประเทศต้องไปเรียนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้ก็เลย <laughs> จริงนะครับตอนนั้น ไม่เคยเล่าให้เตยฟังว่าคือโทรแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เลื่อนคิวได้ไหมน้องคนนั้นเขาจะไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ย ไม่ได้เลยโอเคไม่ได้แต่คือ ที่ค่ายเขาก็ เคยส่งรูปเตยมาแล้วแต่เราคิดว่าเตยต้องแพงเพราะว่าตอนนั้นเตยเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์แบบสินค้าไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ แพง rate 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 ราคาคือแบบคือด้วยงบประมาณนะผมว่าทุกคนทำ production ต้องเข้าใจดีว่า บางทีมันก็ นั่นแหละครับอะไรเงี้ยแต่โชคโชคดีที่เขารับ
คือเรื่องนี้เตยกับพี่ปั๊บคุยกันค่อนข้างที่จะบ่อยอะค่ะแล้วด้วยในช่วงเวลาระหว่างทางที่เราคบกันมา มันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่ง ซึ่งเหมือนพอเรามาตกตะกอนดูแล้วมา คุยกันจนเหมือนแบบมันงวดแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆเรื่องมันมันก็ไม่ได้เรื่องบังเอิญ ที่มันเกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมนะ
ใช่มันก็มีเรื่องแบบ เล่าแล้วมันก็ดูแบบเวอร์เวอร์เอาแบบไม่ไม่ปลดเน่ะผมว่าเขาเขาก็น่ารัก อันดับแรกก็คือหน้าตาเขารอยยิ้มเขามันเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกสบายใจแต่สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นน่ะ มันก็เป็นเรื่องของความกตัญญู สิ่งที่เขาต้องเสียสละให้ครอบครัวอะไรเงี้ยพอเราได้ ได้คุยเราก็รู้ว่าเออคนคนที่เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สุขสบายอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีอ่ะเออแล้ว ผมเอง อาจจะไม่ได้ ลำบากมาก แล้วก็มีพ่อแม่ที่ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย คือเราพอมีพอกินอะไรเงี้ย แต่เตยเขาต้องเหมือนเลี้ยงทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ เราอยากดูแลเขา ใจใจมันรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกเท่ดี
เหรอคะอย่างแรกเลยตั้งแต่สิ่งที่เตยประทับใจพี่ปั๊บตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันนะคะคือพี่ปั๊บเป็นคนให้เกียรติคน ไม่ว่าจะเป็น เหมือนอะสมมติง่ายๆเวลาเราอยู่ในกองถ่ายเงี้ยพี่ปั๊บคือให้เกียรติทุกคนพี่พี่ พี่พี่ที่เป็นทีมแบบสวัสด์ช่างช่างไฟคือพี่ปั๊บน่ารักกับทุกคนหมดแล้วพี่ปั๊บก็ให้ความสำคัญกับในทุกๆตำแหน่งเพราะฉะนั้นเตยเตยเองเงี้ยอันนี้อาจจะเคยพูดไปแล้วคือตัวเตยเองเตยก็เคยทำงานเป็นแบบเอ็กซ์ต้าแบบแปดร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยเราก็เราก็พอเข้าใจว่าสิ่งของเราคือมันเป็นการเติมเต็มงานให้มันได้ออกมาได้สมบูรณ์ที่สุดแต่แบบพอเราเห็นว่ามีพี่ที่เขาเป็นเป็นเบอร์ใหญ่มากๆอย่างเงี้ยเหมือนเห็นเหมือนให้เกียรติเอานี่เรื่องจริง
อืม
<laughs> เหมือนแบบให้เกียรติให้เกียรติคนตัวเล็กๆให้เกียรติคนที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
เฮ้ย
เรารู้สึกแบบเออประทับใจเขาตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่าพี่ปั๊บก่อนที่จะคบกันช่วงช่วงแรกๆนะคะก็บอกเตยว่า เออเราเต็มที่นะ วันนี้เราเต็มที่ยังไงถึงแต่งงานไปมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคือเขาก็จะเต็มที่ตั้งแต่วันแรก
อืม
ตั้งตั้งแต่ที่คบกันซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้น
ก็มีเปลี่ยนนิดหน่อยนะ
จนถึงทุกวันนี้ เปลี่ยนนิดหน่อย
<laughs> เล่นเล่น
มันก็มีบ้างไปตามแบบ
ไม่หรอกเราก็ใส่เกียร์เลย
สิ่งที่เราต้องเผชิญ
ก็ มาถึงใส่เกียร์ก็ มีความรักแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่อะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า
ใจผมก็อยากมีลูกเหมือนกัน
อืม
แต่ก็เตยตอนนี้ก็ติดถ่ายละครอยู่ด้วยครับ มีลูกตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ดี กว่าจะถ่ายเสร็จก็
เดี๋ยวมี
ได้พี่ เออ
<laughs>
ก็อยากมีเร็วๆ
ค่ะก็ ก็อยากมีค่ะอยากมีค่ะแต่ก็เดี๋ยว ขอแบบเคลียร์งานเคลียร์อะไรต่างคนต่างให้แบบอ่าโฟลว์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อ่า อยู่ที่น้ำยาผมด้วยนะ เอาจริงๆ ก็ต้องพยายามอยู่ ใช่ ใช่
<laughs> โอ้ย <laughs>
เออเช็คแล้วเช็คแล้ว
เออ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนเดินทางกันค่อนข้างเยอะมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยค่ะก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบเออฮันนีมูนที่ไหนอะไรยังไง
ไม่เลย ไม่เลย ผมคิดว่า ผมคิดว่าการแต่งงานเป็นอีกหนึ่งสถานีที่ ที่ผมตัวผมเองรู้สึกว่ามันเดินมาถึงแล้ว หลังจากนี้ผมรู้สึกว่า เราก็ยังต้องศึกษา แล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆ เอ่อผมกับเตย รู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรายังค่อยๆแบบ ใช้ชีวิตไปด้วยกันไม่อยากใช้คำว่าประคองนะครับใช้คำว่าแบบร่วมด้วยช่วยกันไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราพยายามปรับตัวอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในตามความเป็นจริงเนอะ จะ วันหนึ่งเราอาจจะโทรหาเขา เมื่อก่อนอาจจะสิบรอบ แต่ว่าวันวันนี้อาจจะเหลืออ่าสามรอบแต่มันไม่ได้แปลว่าสามรอบเนี้ย มันไม่ได้เกิดจากความไม่เข้าใจกัน มันเกิดจากบางสิ่งที่อาจจะต้องทำให้มันเกิดเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยคือผมว่าเราพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็ ผมตั้งมั่นว่าไม่ว่าอ่า มันจะร้ายหรือมันจะดีอะไรเงี้ยก็ จะอยู่เป็น บัดดี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบ จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลไม่อยากให้เขากังวลเยอะอยากให้เขาสบายใจ ลุยไปเต็มที่ล้มก็ เราก็จะล้มด้วยกันแต่ว่าลุกเราก็ลุกไปด้วยกันประมาณนี้ครับก็ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหลักยึดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาเราเถียงกัน เรายังรู้สึกว่า มันก็อาจจะเป็นวันไม่ดีอะ แต่มันก็มันไม่ได้แปลว่ามันคือทั้งหมดไง มันก็มีวันที่ดีเหมือนกันอะอะไรเงี้ยก็เราจะพยายามคุยกันแบบนี้สำหรับผมนะครับ ก็จะดูแลไปเรื่อยๆแหละ ก็ก็เนี่ยมันฟึบแล้วก็ชิ่งเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยครับ เออรักเตยแหละ เนอะ ลุย ลุยกัน
เออ
ร้องไห้อีกแล้วว่า
ขอบคุณครับ
นั่นแหละ
เฮ้
เนอะ
พี่ปั๊บก็ เราคุยกันตลอดเนาะ
อืม
แล้วเราก็คุยกัน แบบจริงจังคุยเรื่องพวกนี้ตลอดเตยไม่เตยเป็นเตยไม่ได้ เตยเชื่อเรื่อง วันนี้เตยไม่เตยไม่เตยไม่เชื่อคำว่าตลอดไปเพราะว่าแบบสุดท้ายต่างคนต่างก็ต้อง จากกันแต่เตยจะทำทุกๆวันให้มันดี
อืม อืม
ที่สุดเท่าที่เตยจะทำได้
ดีมาก
ครับ
ดีมากครับ
<laughs>
ดีมากครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ